สวัสดีค่ะ ติ๊กก็จะเล่าถึงเรื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ ในครั้งแรกที่ คลิปที่แล้วนะคะ ที่ได้เล่าให้ฟังว่าได้ไปพบกับพี่ลีนะคะ ประโยคที่ตอนแรกที่เราคุยกันอ่ะตอนติ๊กก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ลีเป็นใครอะไรยังไงนะคะ ก็คือเราก็คิดว่าเขาก็เป็นลูกค้าปกติทั่วไปที่ โอเคจะจัดงานทำบุญบ้านแล้วก็ให้เราเข้าไปคุยเรื่องงานทำบุญบ้านว่ารายละเอียดอะไรยังไง ทีนี้เรื่องของฤกษ์งามยามดีหรือฤกษ์ติ๊กก็จำไม่ได้นะว่าอะไรยังไง แต่ว่าอยู่ๆติ๊กก็ขอวันเดือนปีเกิดพี่เขาแล้วติ๊กก็บอกว่าติ๊กเป็นหมอดูเดี๋ยวติ๊กดูวันดูอะไรให้แล้วเสร็จแล้ว ก็ รู้สึกพี่ลีเนี่ยจะเล่าให้ติ๊กฟังอะค่ะว่า พี่ลีเองเขาก็อยากเป็นหมอดู ก็เขาก็เป็นหมอดูอยู่ช่วงหนึ่งเป็นหมอดูรับดูอยู่ช่วงหนึ่งดูจนไม่ได้ จะเรียกว่ายังไงอะไม่ทำอะไรของตัวเองเลยอะดูอย่างเดียวแล้วคนนู้นคนนี้ก็มาให้ดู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 อยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยจนแบบ แต่ว่าเรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นกับพี่เขานานแล้วนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถามนะว่าเกิดขึ้นกับพี่เขานานแค่ไหนยังไงนะคะก็ปาฏิหาริย์ที่พี่เขาได้พบกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยก็ถือว่าเยอะมาก เยอะมากเยอะมากๆแต่ว่าก็มีอยู่เรื่องนึงที่เริ่มต้นเลยของพี่เขาเนี่ยเขาเล่าให้ติ๊กฟังก็คือ อยู่ๆเขาก็ คิดว่าเอ๊ะหรือเขาอยากจะเป็นหมอดู อยากเป็นหมอดูแล้ว ก็ ติ๊กก็ไม่รู้จักพลัดจับผลูอะไรยังไงนะ ติ๊กขอไม่เล่ารายละเอียดตรงนั้นดีกว่าว่ามันเกิดอะไรกับพี่เขา แต่มันมีประโยคอยู่ประโยคนึงที่ตอนที่พี่เขาสำเร็จ แล้วสำเร็จกรรมฐานสำเร็จฌานของใน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้ว ก็คิดว่าน่าจะพูดได้นะ <laughs> เรื่องนี้เพราะว่าคนที่สำเร็จมโนมยิทธิของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็ จะสื่อกับท่านได้ นะคะแล้วพี่เขาก็เล่าให้ฟัง หลวงพ่อ ที่ติ๊กเล่าในคลิปนี้เรื่องนี้เพราะว่ามันมาสะดุดใจของตัวเอง สะดุดใจตัวเองอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเป็นหมอดู เพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกเราไม่ได้อยากเป็นหมอดู แล้วเราก็เกลียดหมอดู แล้วก็เกลียดการเป็นหมอดูด้วยซ้ำ เราไม่ชอบที่ประเภทมาหลอกคนหรืออะไรเงี้ย คือเราไม่ชอบ แล้วก็แต่ถามว่าเราเชื่อถือไหมถ้า ติ๊กชอบหมอดูที่ทำนายอนาคต ไม่ชอบหมอดูที่ทำนายอดีตกับปัจจุบันตอนนี้อยากดูว่าอนาคตเป็นยังไงยังไง แล้วทายอนาคตแม่นอย่างเงี้ยโอเค ติ๊กเล่าเรื่องของพี่คนนี้ก่อนว่า ตอนที่พี่เขาเล่าให้ฟังแล้วเขาสำเร็จมโนมยิทธิเนี่ย แล้วเขาก็ได้เข้า ไม่ได้บอกว่าได้เข้าไปพบนะ แล้วก็ได้พบกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วหลวงพ่อก็พูดมาอยู่ประโยคนึงกับพี่เขาทำให้เราสะดุดใจไง ก็คือว่า ทำไมอยากเป็นหมอดู อยากไปเป็นขี้ข้าคนเหรอ ประโยคนี้คำเนี้ยแบบ ก็ นะ ท่านก็ประมาณนี้แหละว่า เป็นหมอดูมันต้องมาเป็นขี้ข้าคนนะ ต้องมาช่วยคนต้องมาอะไรเงี้ย แล้วพี่เขาก็ แต่ก็ไม่รู้นะว่าพี่เขาตอบกับหลวงพ่อไปว่ายังไงนะ แต่ว่า หลังจากนั้นมาพี่เขาก็ได้ช่วยคนเยอะ พี่เขาก็เล่าให้ฟังเขาได้ช่วยคนเยอะ ได้ดูดวงดูอะไรให้คนเยอะ ช่วยคนเยอะ แล้วก็หลายๆ จะเรียกว่าอะไรอะ หลายๆเคส หลายๆคน หลายๆเหตุการณ์ ที่มีปาฏิหาริย์กับพี่เขา เขาก็เล่าให้ติ๊กฟังที่อย่างที่ติ๊กบอกไปนะว่าที่นั่งคุยกัน4ชั่วโมงเนี่ย ปาฏิหาริย์ทุกอย่างที่พี่เขาได้จากหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะ พี่เขาเล่าให้ติ๊กฟังว่าเกิดอะไรขึ้น จนเราไม่อยากจะเชื่อเรื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เราก็เลยต้องเชื่อ แต่ถามว่าแล้วติ๊กเชื่อสนิทใจไหม อย่างที่ติ๊กบอกนะคะว่า ปาฏิหาริย์ที่ติ๊กท้าหลวงพ่อก็คือครั้งแรกที่ ถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริง ของจริงใช่จริง ท่านไม่อยู่แล้วติ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ๋อท่านมรณภาพไปแล้วหรอเป็นใครอะไรไงบอกเลยว่าไม่รู้จริงๆ <laughs> ไม่เคยรู้ประวัติท่านเลย ไม่เคยได้ยินชื่อนะ แต่ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับท่านเลย ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอคนที่รู้จักท่านจริงๆด้วยซ้ำไม่เคยคิดอะไรพวกนี้เลย แล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆ แล้วก็พี่เขาก็มาเล่าให้เราฟัง โดยที่ติ๊กก็ไม่รู้ว่าแล้วพี่เขานึกยังไงถึงโทรหาเรา แล้วก็ให้เราไปหาเขาที่บ้าน แล้วเขาก็เล่าให้เราฟัง แล้วเขาก็คุย แล้วพี่เขาก็รู้ว่าติ๊กมีอะไร พี่ลีเขาก็รู้ เขาก็ตอนที่คุยไลน์กัน ติ๊กก็ยังงงว่าพี่เขารู้ได้ยังไงว่าติ๊กมีอะไร เขาก็พูดในเรื่องของการทำงานว่าหลายๆอย่างอะไรที่มันไม่ได้อะพี่เขาพูดว่าให้ใช้ปาฏิหาริย์สิ ให้ใช้ อภินิหารให้ใช้อภินิหารสิแต่ก็ แล้วมันก็ได้ <laughs> มันก็ทำได้แล้วก็ราบรื่นไป ค่ะก็จริงๆแล้วครั้งแรกที่เข้าไปคุยกับพี่เขาก็นานพอสมควรนะก็เป็นชั่วโมงอะแต่ว่าครั้งที่สองที่เข้าไปคุยอะที่ติ๊กเล่าให้ฟังว่าเข้าไปคุยกับพี่เขาเรื่องทำบุญบ้านนี่แหละ ก็ไปคุยสรุปรายละเอียดสรุปราคาอะไรกันเรียบร้อยอะแล้วก็ สรุปรายการเพราะว่างานพี่เขาละเอียดอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่หลายอย่าง ก็ นั่นแหละค่ะก็นั่งคุยกันเรื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำไป4 ชั่วโมงแล้วก็สะดุดครั้งแรกคำแรกเลยก็คือการที่จะมาเป็นหมอดูเนี่ย หลวงพ่อบอกว่าอยากจะมาเป็นขี้ข้าคนเหรอคำนี้ก็แรงอยู่นะคะแล้วก็กลับมานั่งคิดแต่ถามว่า ตัวเองเคยคิดอยากจะเป็นหมอดูไหมไม่เคยคิดอยากเป็นหมอดู เคยคิดอยากจะเลิกเป็นหมอดู เคยคิดที่จะไม่อยากดูให้ใคร แต่มีคนบอกว่า ถ้าดูแล้วสร้างบารมีช่วยเหลือคน ไม่ดีหรอ ก็โอเคแต่ติ๊กไม่ได้ยึดถืออาชีพหมอดูเป็นอาชีพหลักนะคะก็คือ ดูเท่าที่ ให้ได้ดูนะคะก็จะไม่ได้ดูเป็นประจำ หรือ มันจะรู้ไปเองอะ <laughs> บอกไม่ถูกจะรู้ไปเองว่าใครเดือดร้อนหรืออะไรยังไงก็จะดูให้เองแหละ ก็เป็นหมอดูที่แปลกอยู่เหมือนกันนะก็ บางคนเขาไม่ได้อยากให้เราดูเราก็ไปดูให้เขาก็จนตอนหลังก็ไม่อะไรแล้วนะคะก็ปลงแล้วก็ปล่อยวางพอเรา ได้รู้จักหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วเราก็ แทบจะฟังเทศท่านอยู่บ่อยๆแทบจะทุกวันเกือบๆจะทุกวันนะคะแล้วก็ในช่อง YouTube ของติ๊กช่อง TK Channel ของติ๊กติ๊กก็ทำ playlist หลวงพ่อฤาษีลิงดำเอาไว้ก็หลายๆหลายๆคลิปหลายๆช่องที่เขานำเสนอเกี่ยวกับเสียงคลิปเสียงหรือคำเทศนาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำติ๊กก็เก็บเอาไว้นะคะแล้วก็เอามาฟังวนไปวนมาวนไปวนมาหรือบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่ติ๊กอยากรู้ติ๊กก็บอกท่านว่าอยากรู้ เป็นยังไงแล้วก็ไปเปิด YouTube แล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอเรื่องนั้นแล้วก็เป็นคลิปเสียงท่านถ้าเป็นคลิปเสียงของท่านคือติ๊กจะเก็บไว้ถ้าไม่ใช่คลิปเสียงท่านหรือเป็นเรื่องเล่า ที่คนอื่นเอาของท่านมาเล่าติ๊กก็จะไม่ได้ มาเก็บไว้ฟังนะคะก็จะขอเป็นคลิปเสียงท่านแล้วก็ยิ่งถ้า บางช่องที่ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะคะบางช่องที่ เป็นคลิปภาพของท่านเลยเนี่ยติ๊กก็จะเก็บเอาไว้เป็น playlist ในช่องของเรานะคะแล้วก็ คือถ้ามีเวลาหรืออะไรเงี้ยเราก็ เอามาเปิดฟังนะคะคลิปหน้าติ๊กจะเล่าถึง คาถาเงินล้านนะคะคาถาเงินล้านเราเกี่ยวอะไรกับเรา นะคะแล้วก็จะได้คลี่คลายกันเนาะว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับพระราชวงศ์ยานยังไงเกี่ยวกับติ๊กเองนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าติ๊กจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของคาถาเงินล้านนะคะแล้วศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนยังไงนะคะเดี๋ยวติดตามติ๊กนะคะเดี๋ยวติ๊กจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามกันแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ